สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้นะคะทางช่องของเราจะพาท่านผู้ฟังมาติดตามการจ่ายเงินของผู้ที่ใช้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะว่าจ่ายในเดือนเมษายนนี้นะคะจะได้เงินช่วยเหลืออะไรบ้างและมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันเลยนะคะก่อนจะไปรับฟังกันนะคะทางช่องของเราก็ขอฝากช่วยกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เรียกกันติดปากว่าบัตรคนจนนะคะจะได้รับความช่วยเหลือรอบใหม่นะคะในวันที่1เมษายน 2564 ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะสำหรับความช่วยเหลือในรอบเดือนเมษายนนั้นนะคะ มีทั้งหมด6รายการนะคะโดยวันแรกเพียงวันเดียวนะคะจะมีความช่วยเหลือโอนเข้าทั้งหมด3รายการนะคะวันแรกนะคะเมษายน 2564 นะคะบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะได้รับความช่วยเหลือทั้ง3รายการนะคะดังนี้นะคะวันที่1เมษายน 2564 นะคะรายการที่1นะคะจะได้รับค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะซึ่งไม่สามารถกดเงินสดได้นะคะค่ารถโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนนะคะกรุงเทพรถเมล์ขสบกและรถไฟฟ้า500บาทต่อคนนะคะต่อเดือนซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ6จังหวัดปริมณฑลนะคะค่าโดยสารบขสนะคะรถทัวร์บขสนะคะ500บาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะค่ารถไฟฟ้า500บาทต่อคนต่อเดือนนะคะผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ2นะคะวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรนะคะในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆนะคะที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดซึ่งผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าทุกคนแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะข้อที่3นะคะส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG นะคะคือก๊าซหุงต้ม45 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะคะโดยผู้ถือบัตรนะคะจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้านะคะที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานภายในระยะเวลา3เดือนนะคะแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะอีก3ความช่วยเหลือนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่มีความช่วยเหลือรออยู่อีก3รายการดังนี้นะคะวันที่18เมษายน 2564 นะคะ จะมีความช่วยเหลืออีกข้อ1นะคะ ค่าน้ำประปาฟรี100 บาทนะคะ ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ100 บาทนะคะ และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อบิลค่าน้ำมานะคะ ผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 เมษายน 2564 นะคะ ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ด้านผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับค่าน้ำฟรีนะคะ สามารถลงทะเบียนนะคะ ได้ที่กรุงเทพปริมณฑลลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ การประปานครหลวงนะคะ ถ้าต่างจังหวัดนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ข้อ2นะคะ ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนนะคะ ต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นะคะ คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาทนะคะ และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามานะคะ ผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลนะคะ และทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 เมษายน 2564 นะคะ ซึ่งสามารถนำบัตรมากดใช้เป็นเงินสดได้นะคะถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ด้านผู้ที่
ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับค่าไฟฟรีนะคะ สามารถลงทะเบียนได้นะคะ ที่กรุงเทพปริมณฑลลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงนะคะสำหรับต่างจังหวัดนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ และวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะคะ เบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทนะคะ ผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจะต้องเข้า 3 เงื่อนไขคือ 1 เป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2 มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ 3 มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทนะคะ จะโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ e-money นะคะของบัตรประมาณวันที่ 22 เมษายน 2564 นะคะ และสามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ